อะไรเนี่ยตัดต้นไม้เหรอ <laughs> ได้ดิแป๊บนึงเสกของแป๊บนึง เสกของแป๊บ <laughs> นี่ เดี๋ยวนี้เขาเอาปืนยิงต้นไม้แล้วใครก็เอาเลื่อยมันตัดต้นไม้ไม่มีหรอก <laughs> นี่เป็นไง ปืนให้ตำรวจก่อนนี่แหละได้แล้ว ต่อไปก็เอาปลาไปกันพนักงานดับเพลิงเขาใช้ปลาดับเพลิงกัน <laughs> เดี๋ยวเอาปลาไปดับเพลิงเอาไม่เอาเหรอแต่ปลาตัวใหญ่แล้วเนี่ยโอ้โห
Nope.
เสียดายอุตส่าห์เสกมา <laughs> ถังน้ำมันพิมพ์ยังไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง Google ช่วยกูด้วย <laughs> ก๊อป Google แป๊บ เดี๋ยว อันนี้คือถังน้ำกูเหรอเฮ้ย ไอ้เหี้ยถังน้ำก็เหี้ยแล้ว เนี่ยพนักงานดับเพลิงเอาขวดน้ำไปดับนะ ไม่ได้เหรอ ขวดน้ำเลยนะโอ้โหเอาขวดน้ำใส่น้ำแล้วเอาน้ำไปดับเนี่ย ทำไมมันไม่ได้วะ แป๊บหนึ่ง ถามดับเพลิงรอบนี้จะถูกวะเนี่ย เอ้ย Google ทำดี เนี่ยแหละ กูดูก็จะเสกอะไรแปลกๆให้กูแล้ว อันนี้คือต้นคริสต์มาสกูอย่างนั้นเหรอ ต้นคริสต์มาสกูหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ โอ้โห จบแล้วงานปีใหม่มึงคือมึงไม่ต้องจัดหรอก <laughs> ต้นคริสต์มาสกูหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย มันใช่เหรอ หน้าไม่คุ้นเลยน่ะ นี่แล้วเอาหลอดไฟไปประดับ <laughs> เนี่ยมันงานโอ้โห งานปีใหม่ทั้งทีนะเอาหลอดไฟไปเถอะ <laughs> เดี๋ยวขาดซานต้านะวะ <laughs> ต้องเสกซานต้าออกมาแล้ว <laughs> ได้ปะวะเฮ้ยได้วะ เดี๋ยวนี่ซานต้าต้องมีของขวัญด้วยวะ มีแบบเป็นอาหารด้วยเหรอ นี่ซานต้าผมเสกของขวัญให้แล้ว <laughs> เนี่ยเด็กเด็กบ้านผมอยากได้นะอันเนี้ยโอ้โห ใครๆก็อยากได้ <laughs> กดแอคแท็กได้เหรอ จัดดี <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยวันนี้ quest ก็ไม่ผ่านหรอก มันมี UFO ป่ะวะเนี่ยเอ้ย <laughs> มีว่ะ นี่แหละพระเจ้าที่ขี่ UFO แล้วแหละเฟี้ยวสุดแล้ว เดี๋ยวมีซอมบี้ปะ เอ้ย <laughs> ไม่มีด้วยว่ะ เฮ้ย ไป เฮ้ยมันกลายร่างด้วย <laughs> ดูคนขึ้นมาได้ปะ
Nope.
ดูคนขึ้นยานไม่ได้เหรอ เฮ้ยแวมไพร์เหรอจัดดิวะ เอ้ย มึงโดนซอมบี้กัดมึงไม่เป็นไรแต่มึงโดนแวมไพร์กัดแล้ว <laughs> game over เลยนะเย้ย โอ้มังกรหน้ามันโง่เลยวะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันพ่นไฟเอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น เอ้ย มาใหม่ดิมังกรอ่ะกูพร้อมละของเต็มยศเลยน่ะ มา คิดว่าเก่งเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ มาเจอกันใหม่ที่เราอ่ะ
Yeah, boy.
นี่ออกมา ไปไปไป แอคแท็กเลย เอ้ย เอ้ยเอ้ยมันพ่นไฟแล้ว เอ้ยเอ้ยมันตีแรงเอ้ยเอ้ยตีแรงมันตีแรง สู้ไม่ได้เอ้ยเอ้ย โอ้มังกรมันตีแรงอ่ะ อะไรกอบลินเหรอไอ้ตัวเขียววะ ใช่วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดุด้วยมันดุ จุก
A few moments later.
มากูใช้หมดความอดทนมึงละ ไปมึงตายอยู่นั้นแหละ โอ้โห อ้าวลุงอยากเลี้ยงสัตว์เหรอได้ดิแต่ลุงเอาตัวนี้ไปเลี้ยงแล้วกันเดี๋ยวผมให้ลุงฟรีๆเลยเนี่ยตัวเด็ดผมเลยเนี่ย ลุงเอาไปแล้วกัน